พามาหาเด็กมา เล่นหาดครับพี่น้อง พามาหาเด็กมาเล่นหาดครับผมโอ้คือมือแท้
ลงได้ไหมพี่นุ
ลงได้ พาหลานมาหาดครับพี่น้องเลย มาเบิ่งหาดครับผม หาดบัลลอนนั่งหงส์นะครับเลยผม นี่แต่หาดครับผม เป็นหาดเมื่อใดเดินเป็นขี้ทรายเมื่อใด แสงมันเป็นพี่ต้องมาทางนี้พี่น้องมาหาดครับพี่น้องมาหาดไม่ส้มถ้ามักถ้าซอกไปอย่าลืมกดสี่แยกน้ำเด้อครับเด้อสี่แยกชาแนลครับผมนี่มาเบิ่งตัว
ยกดูตึงว้า
อันนี้สวัสดีครับได้ยัง
สวัสดีครับ
พี่กัน
สวัสดีครับ
ลงไปในแม่ถอดนะแม่เกือบนะ
บ่
ลงไปทางนี้
หืม
ไม่กล้าลงเลย
ฮะ
บกล้าบกล้า
ลง ทำไม
พี่นุกล้าลงเหรอ
ที่เป็นอย่างฮะ
ไปลงไปกับพี่นุพี่กัน
นี่ ที่เป็นอย่างไงนี่ป่าทุบปลาซิววะ
อ่ะป้าขอลง
เห็นไหมเนี่ยเดินไปดู
ปลาซิว เฮ้ยสนุกนะ
นี่เห็นไหมเนี่ย นั่นเขาลงไปสวนกันครับ
ตรงนู้น
มักแห้ง
แล้วก็ตรงนี้
ข้างนี้มักแห้ง
ตรงนี้นี่พี่กัน
มักแต่ก็ลิ้นก็เรืองน้ำนะพี่น้องเลย
พี่กันเขาไปด้วย
<laughs> มักแห้ง ป้าทุถือฐานแห้งถึงเสียบริไปดินอยู่หานเฮนำกำถาดพนมกับบริดินอยู่นี่ก็ไรละมั้ง
ใช่
<laughs> บ่จะเป็นสิไปตัด
นี่ อันนี้คือฐานทัพ
เฮ้ยฐานอะไร
เอาเคไป แล้วเอาเราขึ้นบก
มืออาจสิยาวเลยจักหน่อยเด้อพี่น้องเลย
ไปโอเค
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็เปียกแล้ววันนี้ <laughs> เอา <laughs> เลยวันนี้เอ๊ะต้องใส่เลยดีนะเนี่ยมักแห้งเอา <laughs> เอาทางเลย เอา คนมาแต่สวนมาพี่น้องไปเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวหญ้าไม่งัวมันครับ มันเป็นหาด แต่ว่าหาดรถไปเลยตัวนี้มันเป็นกลางดอนเด้อพี่น้องเด้อนี่ดอนมาดอนนั่งหงครับ มันมาแต่สวนมันค่ำมากนี่มัน5 โมง 5 โมงเนี่ย5 โมงแดงครับพี่น้องนี่
ทำกำแพงต้นใหญ่
ช่วง 5 โมงผมมาถ่ายนี่ ช่วง5 โมง ผมวัยรุ่น
พี่กันทำกำแพงทำกำแพง
มันก็เริ่มลงมาลินนะครับผม ถ้ายามแดงมาวัยรุ่นมันจะเยอะ ยามแดงวัยรุ่นก็เริ่มมาหลายอยู่ครับเขายามมายามเหรียญซิ่วๆนะครับผม
อันนี้ไม่ซิวแล้ว
<laughs> อันนี้โบซิ่วเริ่มเปียกแล้วนี่
โอติวไป
<laughs> แล้วบัดนี้ <laughs> คักบ้องบัดนี้
ลึกเลยอ่ะ
นี่ เอาไปอีก สู้
เริ่มลึกแล้ว
เฮ้ยลึกแหละพี่น้อง
พี่นุ
<laughs> มา
พี่นุ
ฮะมันบ่จะเห็นใจ
พาลงไปหน่อย
ฮะ
พาลงไปหน่อย
ลง ใส่เลิกบ่ล่างหนาอยู่ดู เซน <laughs> มักแห้งมักแห้ง ส่วนนี้เพิ่นมาแต่สวนครับ ส่วนมากล่างนานได้ด้วยนะ
ขอลงมาอีกที่นะ
มักครับพี่น้อง ส่วนนี้มัน5 โมงเสร็จแดดมันก็จะค้างตานำคุณมาหาเด็กไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> ไข่กันมาเลยพี่น้อง ทางเล่นดินอย่างเดียวทางนั้น <laughs> ทางนี้ลึงทางนั้นเตรียมเอาของมาใส่แล้ว <laughs> อ๋อครับครับ เดี๋ยวได้ครับในปลายังไงครับนี่ เดี๋ยว ปลาหากล้วยบ่ครับเอิญครับ หมานอยู่เท่าแสดงว่าหมานอยู่ <laughs> ได้ตัวหนึ่ง <laughs> ไหวเอาตัวเฮ้ย นี่พี่น้อง ตอนนี้เปียกว่าได้ทั้งหลังเปียกว่าแล้ว
เปียกหมดแล้วตรงกลางเปียกตรงหลังเปียก
มาลินหาดครับมาลินหาดครับพี่น้องมาลินหาด
ตรงข้างหน้าว่าเปียก ให้พี่นุ้ย ให้คนนี้
<laughs> เริ่มหนาวเลยทั้งหลังเริ่มหนาวแล้ว
บ่หนาวหรอกบ่ชินหนาวคนเดียวหรอก
<laughs> ครับครับพี่น้องคุณมาลินหาดครับผม
เดี๋ยว เออ